สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คพบกันทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีบ่ายสองครึ่งนะฮะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของเรา และแน่นอนนะฮะกูรูของเราวันนี้จะมาช่วยท่านผู้ชมผู้ประกอบการทุกทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษีนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะฮะเป็นกูรูเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี โดยเฉพาะด้านกฎหมายของกรมสรรพากรนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะอาจารย์นวลนวลวรรณถนอมดิษฐ์สกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปูดีใจได้เจอ
ค่ะ ดีใจได้เจอเพราะว่าคำถามฝากมาเลยนะคะคราวที่แล้วนะฮะถ้าหากว่าใครมีโอกาสติดตามนะคะที่พี่นวลมาพูดให้เราฟังนะยังติดใจอยู่นะฮะเรื่องเก้าขั้นตอนนะฮะแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินเพราะว่าเรามีโอกาสเจอสูงมากบางคนบอกไม่ใช่มีโอกาสคุณอนุมาเจออยู่เจออยู่นะพี่นวลแนะนำหน่อยสิมันน่ากลัวนะ
คือน่ากลัวจริงๆอะค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าหลายๆคนวันนี้อะค่ะ อาจจะทำธุรกิจรับรายได้ใช่ไหม แต่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องของภาษีก็คิดว่า เอ้ยสรรพากรคงไม่รู้คงไม่เห็นอะไรกับเรา แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าวันนี้มันมีเรื่องกฎหมายภาษี e-payment เกิดขึ้นนะคะ สิ่งแรกต้องกลับไปก่อนนะว่าภาษีตรงนี้ค่ะ ที่สรรพากรเอามาจับพวกเราเนี่ยเรื่องของการรับรายได้ เขาไม่ได้ส่งกับเราโดยตรง เขาไปดีลกับแบงก์นนแบงก์ e-wallet ทั้งหลาย ว่าวันนี้ในการรับรายได้ที่ผ่านผ่านเข้าบัญชีธนาคารต่างๆ พวกนี้ค่ะ มันถึงเกณฑ์อย่างนี้หรือเปล่านะคะ ไปเช็คก่อนเองว่าในแบงก์สมมติว่าเวลาที่เขานับอะนะคะ ถึง สามพัน ครั้งไหม สามพัน ครั้งสมมติว่าวันนี้เราอาจจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ แล้วคุณมีธนาคารสมมติธนาคารสีชมพู มีเงินโอนเข้าธนาคารสีชมพู
อ่ะ
คุณอาจจะเปิดไว้ สาม สาขา สาม สาขาของธนาคารสีชมพูเนี่ยค่ะ รวมกันถึง สามพัน ครั้งไหมในปีภาษีคือ หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด ธันวา
อย่างนี้พี่นวลอย่างปุ๊กเปิดร้านกาแฟร้านคาเฟ่
ค่ะ
แล้วปุ๊กก็เข้าโครงการคนละครึ่งปุ๊กก็ไปเปิดบัญชีสีฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ของมีรูปนกด้วยอะไรพยาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วเขาก็คนละครึ่งเขาก็มียอดเนี่ยก็ไอ้นั่นอันเดียวกันไหม
พัฒนาเราไว้ดูภาคเออ ค่ะ อ๋อไอ้ ไอ้นั่นเข้าอยู่แล้วคนละตัวค่ะ คือคน ไอ้นั่นน่ะของโครงการของ
เขาไปเช็คจากไอ้นั่นเราไหม
ของรัฐอันนั้นนะคะ ไม่ว่าถึงไม่ถึงคุณก็ไม่รอดนะคะ อันนี้คุณต้องทำให้ถูกต้อง
หนักกว่าอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ไม่ใช่คือด้วยความที่ว่าไอ้นั้นน่ะมันรับเงินผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินใช่ไหม
้
ไอ้ตรงนั้นคือยังไงข้อมูลนะคะ
อ่าใช่ใช่
ในการรับรายได้อะค่ะ สมมติวันเนี้ยเราเข้าไปคุณได้มาหนึ่งล้าน รัฐสมทบทุนมาหนึ่งล้าน มันรู้อยู่แล้วว่าเรามีรายได้สองล้าน
อ่า ไม่ไม่ต้องสนใจเกินสี่ร้อยครั้งไม่เกินไม่จำเป็น
เราจะบอกว่า ใช่ไอ้ไอ้ใช่ใช่ไอ้นั้นไม่เกี่ยวไง เพราะมันจะเห็นยอดอยู่แล้วใช่ไหมว่าเรามีร้าน
อื
ร้าน ร้านกาแฟเรามีรายได้เท่าไหร่
ม อือฮึ
ถ้ามันเกินล้านแปดปุ๊บ เอาค่ะ สองแสน ระวังเรื่องขวัญนะจ๊ะ อันนี้มันเห็น
แต่ถ้ามันไม่เกินล้านแปด
ก็ไม่ ก็ ก็โอเค ก็ไปเสียให้ถูกต้องไง
แต่เรามีรายได้อื่นด้วย
ก็ต้องเอามารวมด้วยจ้ะ เพราะว่าเป็นชื่อพี่ปุ๊กรับ แต่จริงๆเปิดให้หลานมีคนทำอย่างนี้เยอะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคนละครึ่งเฟสห้าอีกแล้วนะ
จริงไหมเออ นั่นแหละค่ะ คือ คือ คือมันไม่ไม่เกี่ยวว่าวันนี้คนละครึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของคนละครึ่ง ดูว่าเป็นชื่อของใครที่เอามารับรายได้ เพราะบางคนก็เอาชื่อคุณพ่อคุณแม่มารับตรงนี้แทนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋องั้นปุ๊กควรจะไปเปลี่ยนบัญชีไม่ควรใช้ชื่อปุ๊กแต่หลานปุ๊กอายุยังไม่ถึงสิบแปดเขาไม่ให้อ่ะ
คือรายได้ไม่คือประเด็นอย่างนี้นะ ด้วยความที่ว่าเรื่องของภาษีอ่ะมันไม่ได้จำกัดว่าวันนี้เด็กแบเบาะสมมติคุณพ่อคุณแม่ส่งชิงโชคได้รางวัลเบนซ์มาหนึ่งคันตีมูลค่าเบนซ์ก็ต้องเสียภาษีให้สรรพากรค่ะ
อ่า อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เอาชื่อลูกลูกเกิดมาแม่งสามสามเดือน ส่งชื่อลูกไปโชคดีได้เบนซ์มาหนึ่งคัน ลูกไม่ได้รู้เรื่องหรอกฉันก็นอนอูแออูแออยู่อะใช่ไหมแต่ว่าเขามีการหักภาษีนะที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้พอถึงเวลาสรรพากรก็อาจจะเอาข้อมูลตรงนี้มาคือมันโดนหักนะมันมันต้องจ่ายมากกว่านั้นไงอยู่ก็ต้องไปเสียส่วนต่างเพิ่มไง
อ๋อ งั้นต่อให้คุณเป็นเด็กวัยรุ่นคุณก็ต้องรับผิดชอบภาษี
ใช่
ก็ตามเด็กเล็กก็ตามอืม
อันนี้น่ากลัวนะคะเพราะว่าก็มีเหมือนกันน่ะค่ะที่คุณแม่เขาก็ตามที่เพจใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็มาปรึกษาผ่าน Zoom แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เอาลูกเพราะลูกเขาอะไปไป Pre-order สินค้า แล้วยอดอะมันเกินไปแล้วเขาบอกว่าลูกแล้วพอได้คุยกับน้องน้องบอกว่ามีเพื่อนหนูอีกเยอะแยะเลยค่ะที่ทำอย่างงี้
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาต้องมาเสียภาษีให้สรรพากรด้วยเหรอเพราะเขาฟังเขาก็ตกใจอะ
อ๋อ
คือคืออยากจะบอกอย่างงี้อะค่ะ ถ้ารายได้ของเราอะมันไม่มีกฎหมายบอกว่าเฮ้ยรายได้นี้ยกเว้นภาษีอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าที่ต้องมายื่นแบบเพื่อจ่ายบางทียื่นอาจจะไม่ต้องเสีย
จ่าย อืม
แต่ถ้าสมมติวันเนี้ยเราเป็นชาวนาปลูกข้าว ขายเองกินเองแล้วก็ขึ้นทะเบียนชาวนาอย่างเงี้ย ถึงเราจะมีรายได้เท่าไหร่แบบนั้นนะคุณยกเว้นภาษี
แต่มันต้องชาวนานะคะมันไม่ใช่ทั่วไปนะ
ต้องชาวนาแต่ต้องเป็นที่ขึ้นทะเบียนด้วยนะ ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้เธอมันจะมีเรื่องของ
ถ้าขึ้นทะเบียนก็ต่อเมื่อคุณมีที่ดินของตัวเองมันเป็นเรื่องเป็นราวเออ
เออนั่นแหละคือคือนั่นนะคะคือ คือมันต้องบอกว่า เอ้ยถ้ากฎหมายไม่ได้บอกว่า ไอ้สิ่งที่เราได้รับมา ได้รับสิทธิยกเว้นภาษี ก็แสดงว่าภาษีเข้ามามีส่วนกับเราตลอดอะค่ะ
โอ้งั้นแสดงว่าอันดับแรกต้องเช็คข้อมูลธุรกรรม
ใช่ค่ะ หลักนะ
ก่อน
วันนี้ไปเช็คก่อน
อ๋อ
ก็คือเวลาที่สรรพากรนับ เขาไม่ได้บอกว่า เฮ้ย เอาทุกแบงค์มารวมกัน ไม่ใช่สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีชมพู ทุกอย่างเอามารวมกัน ไม่ใช่ มันนับเป็นรายธนาคารนะคะ สมมติสีฟ้าก็จะดูเฉพาะของสีฟ้า ว่าในสีฟ้าสมมติเราเรากระจายไป ห้า สาขา เพราะทั้งปีเขาจะเอาทั้ง ห้า สาขาของสีฟ้ามารวมกัน
อืม
ถ้าถึง สามพัน ครั้ง สามพัน ครั้งสมมติว่าอ่ะมีเงินเข้าตรงของพี่ปุ๊กอ่ะสีฟ้านะ เข้ามา สามพัน ครั้ง แต่ยอดเงินอาจจะเพียงแค่ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยค่ะ ธนาคารสีฟ้านะคะ ต้องส่งสรรพากรนะจ๊ะ ภายในเดือนมีนาของปีถัดไป
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีบัญชีหลายธนาคารเพื่อให้ลูกค้าเลือกอะนะฮะสีฟ้าสีชมพูก็ต้องรวมหมด
ค่ะ ก็ดูเป็นราย no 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 ไม่ได้เอาทุกธนาคารมารวมคือ
อ๋อ
ไอ้นี่คือไอ้กฎหมายภาษี e-payment เนี้ยค่ะ บังคับต่อธนาคารได้ธนาคาร คือหน้าที่ของธนาคารต้องนำส่ง ถ้าธนาคารปกปิดข้อมูลไม่นำส่งกรมสรรพากรก็เสียค่าปรับ หนึ่งแสน และต่อวันก็วันอีกละวันละหมื่นเขาไม่ได้บังคับผู้ประกอบการ
และ อ๋อ
แต่สมมติบางคนน่ะมีแบบว่าสีฟ้าสีเขียวสีม่วงพอถึงเวลาเราก็ต้องไปดูว่าในสีฟ้าถึงเกณฑ์ไหมถ้าสีฟ้าถึงเกณฑ์
อืมอืมใช่ใช่
อันนี้ถูกนำส่งไปแล้ว คุณก็ต้องไปเช็คของคุณว่าวันนี้คุณมีเปิดที่ธนาคารไหนบ้างไง
อ๋อ
อ่าคือนอกจากเงื่อน สามพัน ครั้งนะคะ โอเค บางคนอาจจะบอกว่าไม่ถึง สามพัน ครั้งค่ะอาจารย์เอาโอเคเรา สามพัน ครั้งรอดแต่อย่าเพิ่งดีใจ ยังมี step สองของสรรพากรต่อ <laughs> พวกยิ้ม
ดีมาก เป็นหน่วยงานที่เก่งมากสรรพากร อื้อฮือ
นะอ่ะพอ สามพัน ครั้งรอดใช่ไหมเราก็ต้องมาดู
ค่ะ
step ต่อไปว่าถึง สี่ร้อย ครั้งและยอดเงินเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปด้วยหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อ นี่คือที่ต้องตรวจสอบ
อ่า ที่ต้องตรวจสอบคือวันนี้ค่ะอาจารย์อยากให้คุณตั้งต้นจากการกลับไปตรวจสอบการรับรายได้ไงเพราะบางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบภาษีไม่เคยเสียภาษีมาก่อนถูกไหมคือสรรพากรบอกว่าไอ้กฎหมายภาษี e-payment เนี่ยเขาเอามาเพื่อคัดแยกผู้ประกอบการระหว่างกลุ่มดีกับกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ถ้างั้นก็เท่ากับว่าเหมือนกับเราไปขอ statement ธนาคารขอเอ่อ
ใช่ค่ะ
รายการบัญชีเดินสะพัดของเราเข้าออกยังไง
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็มาทำรายละเอียดของเราคือสมมติว่าอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าไอ้ข้อมูลสมมติว่าอะสมมติน้องเอนะน้องเอพอไปเช็คปุ๊บปรากฏว่าเงินเข้าธนาคารสีม่วง
อ๋อ อือฮึ
ของปีหกสามเข้ามาสักเจ็ดร้อยห้าสิบครั้งยอดรวมห้าล้านธนาคารสีม่วงคือเออาจจะเปิดสีม่วงไว้สักห้า ห้าสาขาพอถึงเวลาสิ้นปีอะค่ะสิ้นปีปุ๊บสีม่วงเอามาห้าสาขารวมกันอ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบครั้ง
อือฮึ
เกินสี่ร้อยละอ๋อรวมละเกินสองล้านเพราะห้าล้านสีม่วงก็ต้องส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับสรรพากรไปเก็บในระบบของเขาสิบปีอะค่ะ
แสดงว่าเราต้องคู่กัน ธนาคารเขาทำตามหน้าที่เขาส่งสรรพากรเราเองก็ต้องมาดู
ใช่
ไปตรวจสอบธุรกรรมของเรา ไปดูบัญชีเดินสะพัดของเรา จากนั้นพอดูบัญชีเดินสะพัดปุ๊บ
ค่ะ
เราต้องมาทำไงต่อ
เราต้องมาแยกอะค่ะรายการบัญชีส่วนตัวกับรายรับของเราเพราะว่าเราจะจำไม่ได้ถูกไหมคือวันนี้บางคนอาจจะโดนนำส่งเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ตอนปีหกสองนะคะไม่ใช่เริ่มใช้ปีนี้
เออ อือฮึ
แต่โชคดีปีหกสองอะที่เริ่มนับจริงๆอะค่ะเริ่มยี่สิบสี่ธันวาปีหกสองถึงสิ้นปีสามสิบเอ็ดธันวาหกสอง
ค่ะ อะฮะ
แล้วเขาก็นำส่งในมีนาหกสามครั้งแรกนะครั้งที่สองก็หนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวาปีหกสามและนำส่งมีนาปีหกสี่
ค่ะ
และครั้งที่สามก็หนึ่งมกรานะคะตอนหกสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่ก็นำส่งมีนาหกห้า
นี่เลย ที่ปีนี้อ๋อเป็นรอบของมัน
คือมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะเป็นรอบของมันแต่ทุกๆครั้งที่ถูกนำส่งไปแล้ว
อะฮะ
คุณบวกไว้เลยค่ะสิบปีสองห้าหกสามข้อมูลตรงนี้สมมติเมื่อกี้ของ A ที่ถูกนำส่งไปเจ็ดร้อยห้าสิบครั้งห้าล้านบาทถูกไหม
ค่ะ
มันนำส่งไปมีนาหกสี่มันต้องรอให้เลยสองห้าเจ็ดสามไปอะค่ะข้อมูลมันถึงจะหายจากระบบของเขา
นี่เราต้องเครียดกันนานขนาดนั้นเลยนะ
แต่จริงๆมันมีทางแก้ไขคืออย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกวันนี้ที่อาจารย์ทำคู่มืออีบุ๊กเพื่อแก้ปัญหาธุรกรรมทางการเงินคือถ้าเราอ่ะจะรับเงินแล้วเรานอนไม่หลับทั้งชาติอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
<laughs> นะ อาๆ อะฮะ ใช่ๆ
ถูกไหมคือเราก็ไม่รู้อะคือไม่มีใครบอกได้อะค่ะว่าวันนี้สรรพากรจะเอาข้อมูลจากธุรกรรมทางการเงินตรงนั้นที่เขามีอยู่ในระบบของเขาแล้วเนี่ยมาใช้ตรวจสอบเมื่อไหร่จริงไหม
ๆ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราต้องตรวจสอบของเราเองเราต้องทำสรุปทุกปี
ถูกต้องค่ะ ใช่ๆเราต้องทำเรา
ว่ารับเท่าไร จ่ายเท่าไรอย่างงั้นใช่ไหม?
เราต้องไปทำ detail ของเราอะค่ะเพราะอย่างบางครั้งสมมติว่าวันนี้เราพี่ปุ๊กสมมติเราเป็นคนใจบุญสุนทานมากเลยเราก็ชอบชวนเพื่อนเอ้ยสร้างห้องน้ำสร้างโบสถ์กันโน่นนี่นั่นถูกไหมเพื่อนก็โอนเข้าบัญชีเธอรัวๆเลยอะ
อืม โอ้โฮ อะฮะ รายรับเราเพียบเลย
รายรับคุณเพียบเลยจริงป่ะ
จริง ๆปุ๊กก็มี
อ่าคือแต่แต่แต่ถามว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นรายรับของฉันอะ
เราก็ไปทำบุญต่อ
ถูกต้องเพราะพอถึงเวลาคุณก็เอาเงินออกตรงนั้นไปทำบุญถูกไหมมันก็เห็นอยู่อะสมมติอะแต่ถ้าอาจารย์แนะนำนะถ้าวันนี้คุณเป็นคนแบบชอบทำบุญขนาดนั้นนะคุณแยกมาเลยเอ้ยสมมติว่า
ใช่ๆ
อ่ะสีม่วงเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เวลา ONUMA ใช่
ONUMA เกษตรพืชผลเพื่อทำบุญ
ใช่เวลาเพื่อนโอนมาบัญชีนี้คุณก็โอเคนี่ทำบุญแต่มันก็เห็นหลักฐานชัดเจนนะเวลาเราได้เงินมาเพื่อนเพื่อนมาร่วมร่วมปุ๊บเธอก็โอนนั้นให้กับวัดจริงไหมล่ะ
อ๋อ อา
มันก็ต้องมีหลักฐานที่จะคุยกับเขาได้คือไม่คืออย่างนี้นะไม่ใช่ทุกๆรายรับที่เข้าบัญชีมันต้องเป็นรายได้ของคุณนี่เราต้องพูดในแง่ของเหตุและผลจริงไหมพี่
อือฮึๆ
เออแล้วถามว่าบางครั้งอ่ะหลายคนเข้าใจผิดเหมือนกันอาจารย์คะหนูไปกู้ธนาคารมาค่ะเฮ้ยไอ้นั่นเป็นหนี้โว้ยไม่ใช่รายได้ <laughs> ต้องเข้าใจ
ก็ต้องคืนเขา ต้องคืนเขา
<laughs> ถูกไหมมันไม่ใช่รายได้อะแต่เราต้องบอกให้ได้
ถู ก ๆ ๆแต่ว่า ให้เข้าใจกันอะเนาะ คราวนี้ เก้า ขั้น เข้า เก้า ขั้นตอนเนาะพี่นวล แสดงว่า หนึ่ง ให้ไปตรวจสอบข้อมูล
ค่ะ
แล้ว สอง คืออะไรคะ?
คือเราเช็คข้อมูลธุรกรรมทางการเงินเราก็ต้องไปขอ
อา
statement ถูกไหมมันมีวิธีการว่าไปขอ
อา
statement ยังไงแล้วก็มาสรุปแยกรายการรายรับนะคะรายรับส่วนตัวรายรับของธุรกิจอ่า
ค่ะ ข้อสามสรุปแยกรายการรายรับรายจ่าย อาสี่
แล้วคุณก็ต้องเข้าใจวิธีการที่จะคำนวณภาษีของสรรพากรว่าพอมีรายรับคือคุณจะคุณจะเห็นแล้วแหละพอคุณทำรายการส่วนตัวอะไรว่าไอ้ไหนคือธุรกิจไอ้ไหนคือเงินส่วนตัวหรือไม่เกี่ยวกับธุรกิจถูกไหมอ่ะแยกออกมาปุ๊บคุณก็มาดูว่าอ๋อฉันจะต้องเสียภาษีที่เท่าไหร่คือสอนให้แบบว่าจะคำนวณแบบไหนของสรรพากรและจะหักค่าใช้จ่ายได้แบบไหนบ้างอ่า
อืม ค่ะ อา อือฮึ อา
คำนวณใช่ไหมวิธีการคำนวณภาษีมันมีสองสูตรคือไอเนี้ยคือเอามาช่วยผู้ประกอบการที่ชั่วนาตาปีฉันไม่เคยรู้เรื่องภาษีเลย
ใช่
จริงไหม
ไม่อยากรู้ด้วย แต่ก็ต้องรู้แต่ต้องรู้
แต่ต้องรู้คือฉันไม่ได้จบบัญชีอ่ะเราต้องรู้ค่ะเพราะว่ามันจะกระทบกับเงินในอนาคตของเราไง
อา ต้องเข้าใจหลักเกณฑ์คาน การคำนวณภาษีโดยพี่นวลบอกว่า มี สอง สูตร
คือปกติอะค่ะที่เราจะใช้ใช้กันจริงๆหลักเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราภาษีก้าวหน้าที่เป็นแบบขั้นบันไดคือรายได้นะรายได้ของเราทั้งปีใช่ไหมคะอ่ะมีรายจ่ายอะไรที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยรายจ่ายแล้วก็มันมีเรื่องของค่าลดหย่อนที่จะเอามาใช้กับสรรพากรได้เท่าไหร่และเหลือเงินที่เหลือเนี่ยค่ะที่ว่าภาษากฎหมายบอกว่าเงินได้สุทธิของเราเหลือที่เท่าไหร่แล้วมันจะมาคูณอัตราภาษีที่กฎหมายบอกคือมันตั้งแต่ห้าสิบ
อา อือฮึ
สิบห้า ยี่สิบยัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นทีละห้าเป็นอัตราขั้นบันไดก็เรียกอัตราภาษีก้าวหน้า
มันมีแบบฟอร์มสำเร็จรูปไหมพี่ แบบเราพิมพ์ตัวเลขไปแล้วมันคิดให้เรา
คือคือคือจริงๆใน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 คู่มือคือจริงๆในของสรรพากรเองเขาก็มีเว็บไซต์ที่เราสามารถไปกรอกแล้วก็นั่นได้นะแต่ว่าอันเนี้ยที่อาจารย์ทำเป็นคู่มือให้อ่ะคือมันจะเป็นคู่มือแบบง่ายๆที่บางครั้งผู้ประกอบการนะคะแค่เรารู้
อา
step เบื้องต้นของเราเราก็จะไปช่วยตัวเองได้ไงอ่าสมมติเนี่ยเห็นไหมเราคือคือทำแบบค่าใช้จ่ายแบบเหมาคือคือประเด็นคืออย่างนี้เวลาที่เรารู้เรื่องของอัตราภาษีจริงๆเอาง่ายๆสมมติว่าวันเนี้ยถ้าเราอะค่ะรายได้เราอย่างคนอาจจะงงว่าอาจารย์คะแล้วเมื่อไหร่ที่จะต้องยื่นแบบไม่ต้องยื่นแบบคือรายได้อย่างนี้เอามาตั้งต้นก่อนว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจค้าขายออนไลน์เงินได้ของคนโสดแค่หกหมื่นก็ต้องยื่นแบบให้สรรพากรละ
อื
หกหมื่นต้องยื่นแต่เวลาเรายื่นไปอะหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนของเราแล้วเนี่ยเหลือไม่ถึงแสนห้าเราก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษี
ม แต่ต้องยื่นต้องยื่นก่อนต้องยื่นก่อน
แต่ต้องยื่นอ่าแต่ต้องยื่นค่ะแต่ว่าพอมันก็ต้องมาแยกอีกว่าในการยื่นแบบอะค่ะบอกว่าพอเรารู้ประเภทของรายได้ปุ๊บถ้าคนค้าขายออนไลน์สี่สิบวงเล็บแปดตรงเนี้ยปีหนึ่งต้องยื่นสองครั้งนะ
อ๋อ
ภงดเก้าสี่ตอนรายได้หกเดือนแรก
ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นภงดเก้าศูนย์ตอนสิ้นปี
สองรอบ
สองรอบ แต่ว่าพอเก้าสี่ที่เรายื่นไปรอบแรก สมมติว่าตอนแรกที่เรายื่นอ่ะ มันอาจจะมีภาษีอ่ะที่เราต้องเสียสักประมาณ ห้าพัน ตอนที่ยื่นกลางปีนะ
ค่ะ
อ่า แล้วพอตอนสิ้นปีอ่ะเรามีเรื่องของภงดเก้าศูนย์ที่เราไปยื่นปรากฏว่าคำนวณแล้วต้องเสียภาษีอยู่สักหมื่นหนึ่งคุณก็หักกบแล้วก็จ่ายส่วนต่างได้
อืม อ๋อเข้าใจๆ
อ่าคือ คือมันต้องมันต้องดูว่าประเภทอย่างที่ คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าเราต้องรู้เรื่องของประเภทก่อน พอประเภทปุ๊บยื่นไม่ยื่นยังไง ถ้าเป็นแค่เงินเดือนอย่างนี้ ถ้ารับแค่เงินเดือน
ไม่มีปัญหา
ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าบริษัทเขาจัดการอยู่แล้ว
ใช่ๆ
มันยื่นตรงภงดแค่ภงดเก้าหนึ่งตอนสิ้นปี ตอนปลายปี
เว้นแต่คุณมีรายรับหลายทางอะ บ้านช่งบ้านเช่า
ใช่
ลิขสิทธิ์ ขายประกัน
ใช่ใช่ค่ะนั่นนะคะคือคือ
ขายที่เนาะที่พี่นวลเล่าให้ฟัง
คือคือประประเด็นคือด้วยความที่ว่า เวลาที่เราทำอะค่ะ เราต้องรู้ว่าออนรายได้เราเป็นประเภทไหน พอเราพอสุดท้ายอะค่ะ อาจารย์จะบอกว่าคุณต้องเอาเรื่องของค่าใช้จ่ายแบบเหมา คือแบบเหมาคืออะไร ค่าใช้จ่ายแบบเหมาคือไม่ต้องมีเอกสารใดๆ คุณสามารถเอามาใช้กับสรรพากรได้เลย กฎหมายให้แต่บางครั้งผู้ประกอบการเองก็ไม่รู้
อืม
ก็จะแบบว่าจริงๆ ถ้าเราต้นทุนเรามากกว่า หกสิบ เราสามารถใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงก็ได้ สรรพากรก็ให้นะเออ
อา
เราก็ต้องทำเรียนรู้พวกอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ไม่รู้ก็ต้องรู้นะคะ
ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
คราวนี้โดยขั้นตอนพอเราคำนวณอะนะคะ ขั้นตอนที่
เนี่ย
สี่ ที่บอกว่าเราก็ต้องคำนวณภาษีมี สอง วิธี จากนั้นต้องทำยังไงต่อใน เก้า ขั้นตอนของพี่เดือน
คือหลังจากที่เราคำนวณภาษีเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องมาดูว่าวันนี้คุณจะเอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะมาใช้กับสรรพากรแบบไหนบ้างเนาะ
อา อืม
เดี๋ยวนะ
นี่ ๆๆเก้า
อ่ะตรงไหน
ขั้นตอน
เข้าขั้นตอนนะฮะไหนมา
เห็นอยู่ นี่ๆๆ
โอเคใช่ไหมค่ะ เราคำนวณภาษีใช่ไหมอ่ะเราก็มาดูว่าเราสามารถเอาค่าใช้จ่ายกับสรรพากรอ่ะแบบเหมาหรือตามจริงมาใช้ได้ที่เราจะต้องเรียนรู้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็บอกว่าค่าใช้จ่ายแบบตามจริงอ่ะคุณต้องมีเอกสารอะไรบ้างอ่าอันนี้ก็คือเราคือคือเพราะเวลาถ้าสมมติเราบอกว่าต้นทุนของเรามันมีมากกว่าหกสิบเราก็ทั้งฉันมีแปดสิบอ่ะคุณจะทิ้งยี่สิบไปตลอดเหรอ
เราตั้งใจ ค่ะ อ๋อ ไม่เสียดาย
เราถูกไหมเพราะมันทุกปีทุกปีมันก็คือเงินของเราไหมเราก็ต้องมีตรงนี้ถูกไหมเสร็จแล้วก็มาดูอีกว่ากิจการของเราอ่ะมันต้องเสียแวตไหมอ่ะต้องเสียแวตแล้วเราต้องมีแวตเท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อที่เราจะได้รู้ไง
ใช่ จะได้วางแผน
วางแผนถูกคือเรารู้ก่อนนะมันลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอ่ะแต่ถ้าเราแบบไม่รู้เลยรอเพื่อนแบบเอาข้อมูลมานี่เสร็จนะคะ
อืม อื ม อา
กำไรไม่เหลือนะพี่ปุ๊กใช่ไหมเสร็จแล้วคุณก็ต้องมาจัดทำบัญชีนะรู้เรื่องของแวตคุณต้องคำนวณเป็นก็สอนให้อยู่จัดทำบัญชีนะลงรายการเนี่ยเงินสดรับจ่ายใช่ไหมแล้วก็มีการยื่นภงดเก้าสี่เก้าศูนย์สามพพสามศูนย์ก็คือเป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทำตามคู่มือแล้วไปช่วยตัวเองได้
อะฮะค่ะ ไม่ต้องเรียนจบบัญชีก็ทำได้ใช่ไหม?
ก็ไม่จำเป็นนะคะก็ทำตามคู่มือคือคือคุณไปดูแล้วก็ทำตามนี้มันก็ช่วยตัวเองได้เลยอ่ะคือ
เราเอาไว้ดูบัญชีที่บริษัทว่าทำถูกด้วยได้ไหม?
เนี่ยค่ะก็มีให้เอกสารค่าใช้จ่ายแบบคือคือคืออยากทำมาช่วยไงคะไม่ได้แบบคือมีความรู้สึกว่าอยาก
<chuckles> เออ เออ อืม ๆ เป็นคู่มือเหมือนเป็น
เป็นคู่มืออะค่ะ guideline ให้เราอะ
เออ ๆ เหมือนเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาท่านผู้ชม
เห็นไหม
ก็จะบอกวิธีใช้ใช่ไหม อันนี้ภาษีเลยนะครับมีวิธีการชำระภาษี
ก็เนี่ยพี่ปุ๊กเลยนะไปไปเช็ค statement มาแล้วเธอทำไงต่อเห็นไหมฉันก็ทำให้เธอเธอก็ไปลงเอาทำคือเราเราจะรู้ตัวเราเองดีคือมันจะไม่มีใครอะรู้รายได้ของเรามากกว่าตัวเราเองถูกไหม
อาๆ ถูก ๆ
อ่ะแต่ถามว่าเวลาที่ข้อมูลของเราอะไอตัวภาษี e-payment ที่ส่งสรรพากรเข้าไปอะ สิบล้าน ห้าล้าน เฮ้ย ถ้ามันใช้รายได้ของเราทั้งก้อนเหรอเธอ
มันไม่ใช่ บางทีเขาโอนไปทำบุญมันเผื่อผ่านมาทางบัญชีเรา
ใช่ไหมใช่ เมื่อกี้ จริงไหมพี่ปุ๊กอืม
หรือบางทีอะไรเงี้ย เออ แม่ให้เงินน้องแต่น้องบัญชีมีปัญหาโอนผ่านเงินเราแล้วเราไปให้น้องอะไรเงี้ยเออไม่ใช่รายได้เรา
ใช่เราเราเราถึงต้องรับมือไว้ก่อนไง
อ๋อ แล้วอย่างในกรณีตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นบริษัทอะค่ะ พี่นวล
ค่ะ
บริษัทเราใช้คู่มือทำนองนี้ด้วยกันได้ไหม ถ้าเราเป็นนิติบุคคล
จริง ๆ ตอนนี้กำลังทำคู่มือสำหรับนิติบุคคลอยู่นะ จริง ๆ ไว้ช่วยคือด้วยความที่ว่าลูกศิษย์อะค่ะ
อ่า
ที่มาเจอมีปัญหามากเลยนะ บอกว่าอยากได้คู่มือสำหรับนิติบุคคลที่จะเอาค่าใช้จ่ายมาใช้แบบไหนได้บ้างอะค่ะ
อืม ถูก จะเสร็จเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็
เล่มนี้จะเสร็จเมื่อไหร่คะ เราจะไม่ถามว่าทำหรือยังเราถามเลยดีกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
<laughs> <chuckles> รีบให้ รีบให้ เพราะว่าจริง ๆ จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเรา คือแค่ทำตามแฟ้มนี้อะค่ะ คุณจะเอาค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลมาใช้ได้ เอามาช่วยเราอะพูดกันตรง
อืม
ๆ อะ
อย่างนี้พี่นวลปุ๊กถามหน่อย อย่างเอาละอันนี้เป็นโดยตัวบุคคลแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทปุ๊กเปิดมา ยี่สิบ ปี ปุ๊กเคยเจอ
ค่ะ
อุบัติเหตุบัญชี คิดภาษีส่งสรรพากรผิดอยู่ปีหนึ่ง ปุ๊กต้องไปนั่งแบบเจรจา นั่งรับสภาพใช้เป็นก้อนเนี่ย แล้ว แต่ปุ๊กก็เปลี่ยนบัญชีเลยนะ
เข้าใจอะ เข้าใจอะเห็นไหม
<chuckles> เออแต่
เวลาเกิดปัญหา
แต่เขาเป็น เขาเรียนจบบัญชีนะพี่
พี่ปุ๊ก ไม่ใช่แค่พี่ปุ๊กรายเดียวที่มาหาแต่ละคนเจอปัญหาอย่างงี้หนักมาก คือเจ้าของอะไว้ใจแล้วไง
เออเพราะเราไม่ได้จบบัญชีมาเหมือนเขา
เพราะว่า เขาคิดอย่างงี้กันทั้งนั้นค่ะว่า ฉันไม่จบบัญชี ฉันฝากกล่องดวงใจไว้ที่กล่องบัญชี
เราจะไม่รู้เท่าเขา
เขาว่าอะไรก็ทำตามนั้น คือ คือบัญชีดี ๆ มีเยอะนะ ต้องบอกว่า เฮ้ย สำนักงานบัญชี บัญชีดี ๆ มีเยอะ แต่มันก็แล้วแต่โชคชะตาบางทีเห็นไหมที่พี่ปุ๊กไปเจอมาเออ
แล้วเราจะมีวิธีสกรีนหรือวิธีตรวจสอบได้ยังไงว่าคนนี้มาตรฐานอ่ะคนนี้ปลอดภัยจ้างคนนี้ให้คนนี้เป็นพนักงาน
อะเอาอย่างงี้ก่อน เราดู เราดูที่เขาแนะนำเราก่อนเนาะ อย่างพี่นวลอยากให้อย่างงี้
อ่ะ
สมมุติว่าถ้าวันนี้เราอยู่ในระบบ แวต ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดบัญชีคนนั้นบอกว่า เฮ้ย พี่ พี่ไม่มี พี่ไม่ต้องอะไร เดี๋ยวถึงเวลาพี่จ่ายเซ็นชื่อจ่ายตังค์พอ จะเสียภาษีเท่าไหร่บอก แล้วเดี๋ยวพี่ไม่มีบิล แวต นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูหามาให้ หนูจัดการให้พี่ทุกอย่างเลย ถ้าคำแนะนำแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะบอกว่ามันดูเหมือนช่วยเราประหยัดภาษีชั่วคราวนะคะ
อือฮึ
แต่ อนาคตนะคะ เวลาที่ข้อมูลเราเจอตรวจสอบภาษีย้อนหลังอะค่ะ คนแนะนำไม่ได้รับผิดชอบกับเราแต่เจ้าของกิจการเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ที่ต้องรับเต็มๆ เพราะเวลามันจะมาพร้อมกับดอกเบี้ยอันแสนแพงด้วย
แสดงว่าถ้าเราเจอคนทำบัญชีพูดอย่างนี้เนี่ยห่างไว้เลยดีกว่า
จริงค่ะ
มันไม่ใช่ทางปลอดภัยสำหรับผู้ประกอบการอย่างเรา
ใช่ มันน่ากลัว
บางวางระเบิดเราอ่ะอืม
โอ้ยพี่ปุ๊ก แล้วตอนนี้เป็นยังไงรู้ไหม กฎหมายสรรพากรแม่งแรงมากเลยนะเธอ เรื่องของบิลใบกำกับภาษีปลอมอะค่ะ หนึ่งบิลใบกำกับภาษีที่ปลอมอะค่ะ สามารถจำคุกได้ถึง
อ่า
สาม เดือนถึง เจ็ด ปีค่ะ
จะมาจำคุกทำไม <laughs> โอ้โฮแค่นี้ก็กลัวจะแย่อยู่แล้วอืม
ก็นั่นน่ะสิคะคุณเออ เออมันมันน่ากลัวแล้วมีเรื่องของกฎหมายฟอกเงินอีกนะเธอ
แล้วถ้าเกิดอย่างนั้น พนักงานบัญชีที่ดีเขาต้องแนะนำเราประมาณไหนอะพี่นวล
เขาต้องแนะนำวิธีการที่ถูกต้องอะค่ะอันนี้คือคีย์สิ่งสำคัญนะคือเขาต้องให้คำแนะนำเราว่าเอ้ยวิธีการอย่างนี้ไม่โอนะพี่ต้องแบบนี้คือคือคือมันคือบางทีมันต้องเคมีตรงกันนะเวลาเราคุยเราจะรู้สึกว่าเออคนนี้โอเคคือมันต้องแต่ว่าสุดท้ายหนีไม่พ้นเจ้าของต้องมีความรู้เพราะเวลาเจ้าของไม่มีความรู้ทิ้งเงินไปนะคะอันล่าสุดนะเคสลูกศิษย์มาเนี่ยเขาเสียดายมากเลยมาเจอช้าเงินหายไปยี่สิบล้านอ้าวทำไมรู้ไหม
อะฮะ อืม ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนหน้านั้นช่วงโควิดนะไม่นานนี่แหละเสร็จแล้วสรรพากรเขามีมาตรการไงสมมุติว่าเราถ้าเราจ้างอ่ะพนักงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะที่เขารับรายได้ไม่เกิน
อะฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะสรรพากรบอกว่าเธอจ่ายเธอจ่ายไปนะฉันให้เธอสามเท่าสมมติจ่ายหนึ่งล้านเธอได้มาสามล้านอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าไม่เห็นมีใครแนะนำกูเลยอะจ้างตั้งร้อยยี่สิบกว่าคนนะคะเงินหายจ่ายต่อเดือนไปล้านแปดสี่เดือนที่สรรพากรให้เงินหายยี่สิบล้านไหมคะคุณเจ้าของไม่รู้ไง
อืม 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 เสียดายเลยนะ ทำงานหาเงินเหนื่อยมากนะอืม
ใช่ไหม เออแต่ว่าถ้าเราได้ตรงนั้นก้อนนั้นขึ้นมานะเฮ้ยฉันแทบไม่ต้องเสียภาษีแถมฉันฉันได้แบบเอาไว้ใช้ต่ออีกได้อะเธอคิดภาพดูดิ
แสดงว่าเรื่องของภาษีเนี่ยมันวางแผนกันได้ มันบริหารกันได้
ถูก ต้องค่ะคือหลายๆคนชอบบอกว่าเฮ้ยบัญชีกับภาษีเป็นเรื่องเดียวกันแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเวลาที่ลูกศิษย์บางคนนะคะเขาก็จบระดับด็อกเตอร์ที่จบบัญชีมาเรียนเขาบอกอย่างนี้ก็ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่สอนให้อาจารย์สอนมันจะเป็นช่องของกฎหมายนะคะเราแค่รู้ช่องของกฎหมายเราแค่รู้สิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะเรารู้คีย์หลักๆพอคือเจ้าของต้องรู้สิทธิประโยชน์ของตัวเอง
อา
เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดทิ้งเงินนะคะไปมหาศาลอะ
อือฮึ อย่างเขาพูดถึงเรื่องของรายจ่าย
ค่ะ
อ่า ที่สามารถเอามาใช้ อันนี้เป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปคุยยาวๆในเทปหน้า แต่อยากให้พี่นวลยกตัวอย่างว่า
<chuckles> ค่ะ
เฮ้ย มันมีรายจ่ายอะไรที่เราเอามาใช้ได้บ้าง ตัวอย่าง ตัวอย่าง นิดๆหน่อย
อ่าสมมติว่ารายจ่ายที่เราจะเอามาใช้ใช่ไหมคะ
ๆ อา
อ่าก็สมมติวันเนี้ยเสิร์ชบอกว่าสมมติเราจะบริจาคอ่ะคุณจะบริจาคเอาง่ายๆไม่ต้องบริจาคแค่บริจาคเนี่ยเอาแค่ง่ายๆของบุคคลเนี่ยบริจาคบริจาคแบบนี้บริจาคหมื่นหนึ่งใช้ได้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าบริจาคหมื่นหนึ่งใช้ได้สองหมื่นไอ้พวกอย่างเงี้ยเป็นพวกสิทธิประโยชน์ทางภาษีไหม
อาๆ ก็ควรจะบริจาค หมื่นหนึ่ง แล้วใช้ได้ สองหมื่น นะคะ
เออใช่ไหมเพราะกูก็บริจาคเหมือนกันไง
อา แล้วต้องไปบริจาคที่ไหนคะถึงได้?
ก็บริจาคอย่างของพวกโรงเรียนเอกชนนะคะที่เขามีโครงการต่างๆพวกนี้ค่ะผ่านระบบ
อ๋อ
Innovation คือคือมันจะมีเป็นเป็นโปรของเขาอะค่ะ
พวกโรงพยาบาล
ที่เขา
อะไรงั้นไหมที่เคยเห็นเขาโฆษณา
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือเราบริจาคหนึ่งหมื่นเราใช้ได้สองหมื่นไงแต่ว่ามากสุดก็ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหลังจากหักตรงนั้นมาเออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรบริษัทเหรอคะหรือว่าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ไม่ก็คือหมายถึงว่าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เราหักมาแล้วใช่ไหมเออใช่หลังจากกำไรแล้วคือมันไม่เกินนั้นไงคือมันเวลามันใช้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดเราก็ต้องวางแผนไงอ่าเหมือนบุคคลก็เหมือนกันแหละใช่ไหม
อ๋อ สัญญา คุณผู้ฟังสัญญา คราวหน้าเดี๋ยวจะให้อาจารย์นวลมาบอกนะคะว่ารายจ่ายแบบไหนที่เอามาช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาสำหรับผู้ประกอบการได้
<laughs>
เอาแบบหลายๆแบบเลยนะพี่นวลนะ คราวหน้าแบบ list มาเลยนะฮะ แล้วเราก็มานั่งทบทวนดูว่าฉันใช้หรือยังเนี่ย ฉันเอาเก็บบิลมาหรือยัง ฉันเคย ทำมันนี่ไหมแล้วทำไมฉันไม่เอามาใช้กับสรรพากรนะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าในส่วนของอาจารย์นวลวรรณ ถนอมดิษฐกุลนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เนี่ยมีทั้งคลิปมีทั้ง Facebook นะคือที่ฟังวิทยุกับเราในคลื่นหนึ่งร้อยหกนะฮะของสถานีวิทยุครอบครัวข่าวช่องสามเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแบบรายละเอียดหัวข้อแบบยิบยิบยิบเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไป TikTok เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือคือจะทำเป็นคลิปสั้น
ไปเฟซนะ
ๆ ในเฟซบุ๊กอะค่ะ หรือไปตามที่
อืม
at sign tax expert ก็ได้เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ น้องเขาก็จะ
อ่า
ทีมงานเขาจะส่งลงให้ตอนเช้า คือเราจะไม่พลาด คือบางครั้งผู้ประกอบการไม่มีเวลาหรอกเนาะเข้าใจ
เออ
ไม่ได้แบบ แต่ว่า แต่ถือด้วยความที่ว่า ไอ้นี้มันคือเงินของเราไง
ใช่เห็นด้วย
เออ อย่าอย่าเงินหายหนักมากไม่ได้ เรารู้ในสิ่งที่ควรรู้ คือคุณไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง เพราะสุดท้ายคุณจ้างบัญชี
ถูก
แต่เราต้องรู้คีย์สำคัญที่เจ้าของกิจการจะแบบทำธุรกิจแบบสบายใจปลอดภัยเงินไม่หาย เราไม่ต้อง เราทำธุรกิจนะ คุณไม่ต้องไปเสียภาษีแพงๆ แต่คุณจะต้องเสียภาษีแบบประหยัดจากช่องกฎหมายที่มีให้เป็น
แล้วถูกต้องด้วย
และถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ต้องอย่างนั้น
พูดจารื่นหู <laughs> เอาละค่ะวันหลังมาติดตามกันใหม่นะคะกับอาจารย์นวลวรรณ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
ถนอมดิษฐกุลเจ้าของเพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะขอบคุณพี่นวลมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ